วันนี้เราจะเปิดบ้านเป็นซาลอน ฉันจะสระผมให้หล่อนแล้วก็ตัดผมให้หล่อนด้วย
มันจะตัดผมอะไรฉันเดี๋ยวก่อน
อ่ะเสร็จแล้วตาหลานเอิญแล้วมาเร็วครับเร็วๆจะสระไหมเนี่ยมาเร็วๆเอาเอิญมาสระผมก่อน แล้วนี่ก็เป็นอะไรนอนดีๆสิลูกฮะ
เอาผมมายัดลงไปในนี้แล้วก็ข้อหัวลงไปแล้วก็ค่อยเงยขึ้นมา
ไม่แล้วโยเกิร์ตใส่ตอนไหนอะ
มันมีอยู่ในนี้
อยู่ในนี้เลยเหรออ๋อ
อยู่ในนี้
เราแค่เอามือเราอะขยำให้ตัวเนื้อมาสเนี่ย
อ่า
มันซึม เนื่องจากช่วงนี้นะคะสถานการณ์โควิดร้านทำผมก็เลยปิดกันหมดเลยสภาพคนในบ้านนั้นคือ วันนี้นัทก็เลยจะอาสาเปิด salon ในบ้านทั้งสระไดตัดซอยทำสีโกนหัวทำได้หมดคนในบ้านอยากทำอะไรนะทำให้มา ตามมาแล้วเดี๋ยวเราจะบุกไปหาน้องโก้คนแรกนะคะ
แล้ว
ก็
อะไร
ทำอะไรอ่ะ
ฉันแค่
อีโก้ทำอะไรอ่ะ
ฉันอาบน้ำฉันเพิ่งตื่น
แล้วไม่หล่อนไม่สระผม
ทำไมต้องสระล่ะ
เพราะวันนี้บ้านเราเป็น salon
ฉันงงอะเนี่ย
หล่อนปิดทำไมเหมือนทำนมฉันมีนมยังไม่ปิดเลย
ฉันเอานมมา ฉันเป็นฉันเขิน
วันนี้หล่อนจะต้องสระผมด้วยทานา เลอซาช่า Heat Shield Color Radiant Shampoo and Conditioner เพราะว่าวันนี้ฉันจะสระผมให้หล่อนแล้วก็ตัดผมให้หล่อนด้วย
มันจะตัดผมอะไรฉันเดี๋ยวก่อน
ก็ช่วงนี้โควิดร้านทำผมมันปิดบ้านเราเปิดเป็น salon แล้วก็ไปค่ะสระผมค่ะ
ฉันงงแล้วนะ
อุ้ย
เธอเหมือนจะฆ่าฉันนะ
นึกถึงตอนเด็กเลยน้องโก้พี่ว่าอุ้ยอาบน้ำให้น้องอะไรอย่างเงี้ย
โทษนะปล่อยหน้านี่ไม่สระหรอหรือยังไงเหลือไว้ทำอะไร
โอ้
อะไรอ๋อนี่เหรอ
ฉันลืมตาไม่ได้แล้ว
ที่สำคัญน้องน้องโก้สูตรเนี้ยเขาเหมาะสำหรับผมจะต้องโดนความร้อนหรือว่าทำสีอยู่บ่อยๆแต่คนไม่ทำสีก็ใช้ได้เพราะว่ามันทำความสะอาดเส้นผมไงโก้เงยหน้าขึ้นมาสิลูก
โอ้ ฉันทำสีเหรอ
ผมยาวสลวยแล้วโก้ ทาดา แต่ยังไม่จบน้องโก้เพราะว่าเขามี conditioner ด้วย
อ่าฉันสระเองอ่ะออกไปออกไป
อ๋อเหรอ
ฉันทำเองเถอะนะออกไป
ฉันเป็น salon นะ
ไม่เป็นไรออกไปเถอะ
เอางั้นเดี๋ยวเราไปสระผมให้คนอื่นต่อ
เออไปค่ะ
เดี๋ยววันนี้คุณจะคืนชีพผมให้หลานเอิญเองมาเตรียมตัวเลยมันคล้ายๆเตรียมสระที่ร้านปะหรือยังไงนะ
มันสูงอ่ะ
เออคล้ายร้านทำผมแล้วเพียงแต่ว่ายกขาเป็นสาวเป็นนางเออ ผมคุณลูกค้าแห้งชี้ฟูไม่มีน้ำหนักเดี๋ยววันนี้ทางร้านนะคะจะใช้เป็นแชมพูแล้วก็ครีมนวดของเลอซาช่าอุ้ย หล่น แชมพูและครีมนวดของเลอซาช่าค่ะ
เลอซาช่ามีแชมพูด้วยเหรอ ปกติมีแต่อุปกรณ์ทำผมนี่
อืมเขาเป็น line product ใหม่ค่ะคุณลูกค้าตอนนี้เขามีผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมแล้วด้วยมันอยู่ร้านไหมน้องเอิญ
ไม่เหมือน
ดีกว่าเหรอ
แย่กว่า
หอมมากหอมไหม
หอม
คนนั้นเคยสระผมให้หนูครั้งหนึ่งตอนหนูเพิ่งเกิด
หนูจำไม่ได้
<laughs> คนนั้นไม่เคยสระคนนั้นล้อเล่นเกาไหมคะคุณลูกค้า
ไม่เอา
อ๋ออยากเกาถ้าสระดีมีติ๊บให้ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อ้าว สระผมเสร็จแล้วสบายไหมคะ
เปียกค่ะ
อ้าวหลังจากนั้นเราก็จะใช้เป็น conditioner นะคะ เลอซาช่า Heat Shield Color Radiant Conditioner ค่ะเนื้อสีฟ้าอ่อนน่าใช้มากๆชโลมไปที่ปลายผมตัวนี้นะคะก็จะช่วยทำให้ผมที่ไม่มีน้ำหนักเนี่ยกลับมามีน้ำหนักผมชี้ฟูก็แบบว่าเรียบลื่นแล้วน้องเอิญจะรู้สึกว่าผมอะเส้นแข็งแรงขึ้นการขาดหลุดร่วงน้อยลงเพราะว่าเขามีเคราตินจากข้าวด้วยนะคะแล้วจะช่วยให้ผมเราเนี่ยเปล่งปลั่งเงางาม
อุ้ยนั้นหนูชอบกินมากเลย
กินเคราตินเหรอ
โอวัลติน
คนละอัน แล้วก็มีสารสกัด Vita Oil จากสเปน
ที่ใส่ใส่ซ่าๆนะ
นั่นมันสไป อ่ะเสร็จแล้วตาหลานเอิญแล้วมาเร็วครับเร็วๆจะสระไหมเนี่ยมาเร็วๆเอิญแป๊บนึงเป็นไรลูกเอาเอิญก็เข้ามาสระสิ เอาเอิญมาสระผมก่อนแล้วนี่ก็เป็นอะไรนอนดีๆสิลูกฮะเอาเปียกตอนไหนเนี่ยเอาเปียกไปทั้งหน้าเลยเอิญเอาใครทำเอิญเปียกเนี่ย
อะ
สนุกไหมคะ
เหมือนเล่นสวนน้ำ
เอาอีกไหม
ไม่เอาแล้ว
อ่ะโกนัทเปิดร้าน salon ดีไหมคะ
ดี
ดีที่เปิด
ดีที่ยังไม่เปิด
ดีที่ยังไม่เปิด
เอิญ ฮะใครคือรายต่อไป และ salon ของเราก็ยังมี เลอซาช่า Heat Shield Radiant Serum
โอ้
ตัวนี้สามารถใช้ทั้งผมแห้งหรือผมหมาดก็ได้
โอ้
ช่วยบำรุงเส้นผมและป้องกันผมจากความร้อนได้ถึงสองร้อยสามสิบองศา
โอ้
ยังไม่ได้พูดเลย อามามามาใส่ผมกันดีกว่า อาม่าหัวเราะอะไรคะ
เลยพูดก่อนเลยไง
แค่บีบลงฝ่ามือนะคะแล้วก็ชโลมตั้งแต่กลางผมถึงปลายผมหอมไหมคะ
อุ้ยหอมมากอ่ะ
ค่ะแล้วอย่างมาเงี้ยผมยาวๆแบบนี้ก็คือใส่ตั้งแต่กลางผมถึงปลายผมแล้วผมมาเนี่ยแห้ง
หอมจริง
แห้ง
แต่ปลายมากใช้บำรุงเป็นประจำเพราะบางทีเนี่ยเราบำรุงแต่ผิวหน้าผมเราไม่ได้บำรุงต้องใส่เซรั่มด้วยนะคะเซรั่มตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ผมแห้งชี้ฟูผมทำสีหรือว่าผมที่จะโดนความร้อน
ใช่ อ่ะ
แล้วผมร่วงใช้ได้ไหม
ได้ค่ะอาม่า
นี่ตอนนี้กำลังผมร่วงอยู่
ก็ต้องรีบบำรุงนะคะ
โอ้ยหอมจัง
สบายไหมคะ
สบายค่ะ
อุ๊
หอม
ป้าเป็นไรโควิดเหรอ
มั่งเนี่ย
เฮ้ย ป้าเซรั่มเนี้ยมันเอาไว้ใส่ปลายผม
นี่ไงปลายล้วนๆไม่มีโคน
ตายตายลูกค้าขอมา salon เราก็ต้องจัดให้โทษนะคะผมคุณลูกค้าหนาดกดำมากเลยค่ะ
โอ้
ผมยาวมาก
โอ้
โทษนะคะตรงกลางมันหายไปไหนคะ
<laughs> อย่าทัก
ฟาร่มอันนี้แล้วมันจะขึ้น
โอ้โหเซรั่มนี้ก็ไม่ทันแล้วมาต้องรอชาติหน้าแล้ว ท้าดา ภารกิจเปิด salon ทำผมให้ทุกคนในบ้านสำเร็จแล้ว
พี่นัทเริ่มอีกคนในบ้านไปหรือเปล่า
กระดาษเดี๋ยวมาม่าทำผมให้หนูเอง
ไม่ใช่หนูเอง
ปีนี่มันคลิปครอบครัว
ต้องให้บอกทุกคลิปว่าหนูคือ คนในครอบครัว คนในบ้านและหนูจะบอกเลยนะว่าสินค้าวันนี้เหมาะสำหรับหนูมากเพราะว่า โอ้ ครั้งเสียทั้งทำสีโดนความร้อนทุกวันพี่นัทแต่ไม่อยากให้ดูผมกระหลัดนะ
ไม่ได้ โอ้ไม่ต้องใส่แล้ววิ
ผมกระหลัดยิ่งกว่าหนู
ไม่ต้องอย่ามายุ่งกับผม
ผมกระหลัดยิ่งกว่าแต่
เดี๋ยวแล้วกระหลัดก็ต้องทำเลอซาช่าด้วย
โอเคกระหลัดไปใส่หมวกกันเลยคนแรก
salon ร้านฉันเจอลูกค้าแบบนี้เครียดเลย
ไม่เครียดเพราะว่าเรามีหนี้พี่นัท
อย่าแย่งขายตีโก้ ไม่เครียด
ไม่เครียด
เพราะว่าฉันมีเลอซาช่า Natural Hair Mask สูตรโยเกิร์ต
ว้าวมันใช้ยังไงเนี่ยพี่นัท
อันดับแรกไปสระผมก่อนใช้หลังจากสระผมเดี๋ยวฉันใช้ด้วยไปสระผมกัน
ได้
โอเค ทาดา
เฮ้ยผมพี่นัทยังสวยอยู่เลยอ่ะ
ก็ฉันสระผมด้วยเลอซาช่ารุ่น Heat Shield
นี่ไงผมก็สระด้วยเลอซาช่า Heat Shield
แต่หล่อนใช้ทุกวันนะสีผมมันจะได้ไม่หลุดเพราะนั่นน่ะมันเป็นสูตรที่สำหรับคนทำสีหรือว่าคนที่จะโดนความร้อน
แต่หนูอ่ะชอบมากตอนสระมันหอมมากแล้วผมนุ่มลื่นคือหนูอ่ะปกติเวลาสระผมอ่ะไม่เคยแบบสระอย่างนี้ได้เลยอ่ะแต่รอบเนี้ยเห็นปะเห็นปะ
อันนี้อะไรร่วงลงมา
ไม่มี
แชมพูกินแล้วว่าหอมแล้วเจอนี่ทาดา ตัว Hair Mask Yogurt
Hair Mask โยเกิร์ต
เออหรือว่า เลอซาช่า Natural Hair Mask สูตรโยเกิร์ต
อ่ะยังไงอ่ะ
หมวกหมักผมเป็นหมวกหมักผมสูตรโยเกิร์ตที่คิดค้นมาจากประเทศเกาหลีใต้และที่สำคัญตัวฟลอยด์ที่ใช้นะคะเป็นผ้าห่มอวกาศจ้าเริ่มเลยนะ
ก้มหัวลงไปอย่างนี้ก่อนเอาผมมายัดลงไปในนี้แล้วก็ข้อหัวลงไปแล้วก็ค่อย
ไม่แล้วโยเกิร์ตใส่ตอนไหนอ่ะ
มันมีอยู่ในนี้
อยู่ในนี้เลยเหรอ
อยู่ในนี้ขั้นตอนทำง่ายมากแกะออกแล้วก็เอาหัวลงไป
นี่ก็พอดีหัวแล้วแล้วหลังจากนั้นนะคะน้องวีเราแค่เอามือเราอะขยำให้ตัวเนื้อมาสเนี่ย
อ่า
มันซึมช่วงนี้โควิดเนี่ยร้านทำผมปิดเราก็เชิดใส่
เราหอมมากเลยนะ
แล้วจะบอกว่าถ้าบางทีเวลาเรามาสผมเนี่ยต้องแบบเสียเวลานอนเฉยๆอันนี้ยี่สิบนาทีจะทำอะไรก็ได้ที่บ้านฉันกำลังทำทับทิมกรอบกะทิสดไปดูดีกว่าเป็นยังไง
บ้านใครเขาทำทับทิมกรอบกินกันที่บ้านวะ โอ้ หอมใบเตยอ่ะ
หอมมากนี่เราทำเองที่บ้านเลย
ทำเอง
นี่ฮาดาก็คือวิธีต้องทำไงบ้างป้าเล่านิดนึง
หั่นแห้ว
เออ
คลุกเฮลบูบอยน้ำแดง
ค่ะ
เสร็จแล้วก็สะเด็ดมันแล้วก็เอามาคลุกกับแป้งมันถ้าจะให้แป้งมันแบบว่าไม่หลุดก็ผสมกับแป้งเท้าหน่อยหนึ่งแล้วก็จะทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณสิบห้านาทีแล้วก็มาลวกให้มันลอยตัวหลังจากสุกแล้วก็ให้มันประมาณสักนาทีกว่าๆเกือบสองนาทีเนี่ยแล้วก็ช้อนขึ้น
อ๋อ
มาแช่ในน้ำเย็นน็อกน้ำเย็น
นี่
จะเป็นอย่างนี้
ทาดา ทาดาทับทิมกรอบทำเองเสร็จแล้ว
บ้านใครเขาเรียก โอ้ยพี่นาทำมาแค่นี้เหรอ
อ้าวเดี๋ยวอ้วน
โอ้ยคนในบ้านมีเป็นสิบคนทำแค่นี้คนละเม็ด
มาทำเยอะอันนี้ต่างมานิดเดียวเห็นไหมว่าระหว่างที่เรามาสผมเนี่ยเราก็สามารถทำกิจกรรมอะไรไปเรื่อยเปื่อยก็ได้
อ่าทำได้เลยนี่คือกิจกรรมยามว่างในบ้านเหรอ
ก็โควิดมันออกไปไหนไม่ได้อ่ะไปล้างผมก่อนแล้วค่อยมากินทีเดียวไม่อยากกินแล้วอ่ะไปล้างผมกันค่ะ ชาดา ผมสวยมากเลยอ่ะหลังจากใช้ hair mask ผมสวยไหมคะ
สวย ผมหนูก็สวยพี่นาคนเราเวลาผมสวยมันสวยนะ
ไม่ ต้องบอกว่าผมเราสองคนสวยเพราะว่าใช้ เลอซาช่า Natural Hair Mask สูตรโยเกิร์ตนั่นเองปังมากเลยอ่ะ
ปังมากผมนุ่มมาก
โอ้ พี่พี่ทำผมให้หนูทุกวันเลยไหมเพราะพี่จะเปิดบ้านเป็น salon
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอยากให้โควิดหายแล้วไปทำที่ร้านดีกว่า
อ้าววิอุตส่าห์ทำให้
แต่ถ้ามีเลอซาช่าไปทำเองที่บ้านก็ได้
อ๋อไม่ต้องรบกวนพี
ไม่ต้องมาหนูทำเองเพราะมันง่ายมาก
่ ยังวันนี้ประสบความสำเร็จมากการเปิด salon ที่บ้านก็ต้องขอบคุณเลอซาช่า นี่วันนี้ต้องจ่ายค่าตัวเอ็กซ่าเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคลิปเนี้ยนึกออกปะ
ใช่
เราใช้เอ็กซ่าเยอะมากเลย
และหนูเป็นผู้ทดลองใช้ด้วยน่าจะต้องหลายบาทอยู่
อ๋อไม่ไม่รวมในเงินเดือนอยู่แล้ว
อ๋อโอเคได้เลย
อ่ะแต่จะบอกว่าใครที่อยากยก salon มาที่บ้านแบบพวกเรานะคะก็สามารถใช้เป็นเลอซาช่ารุ่น Heat Shield Color Radiant ทั้งแชมพูครีมนวดหรือว่าเซรั่ม
หรือจะเป็น เลอซาช่า Natural Hair Mask ก็ได้เช่นกันหาซื้อได้ง่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น Shopee Lazada หรือว่าร้านค้าชั้นนำทั่วไปได้เลยค่ะ
ใช่ราคาก็เบาๆ
เบามากผมนุ่มแบบนี้และที่สำคัญสะดวกสบายใช้งานได้ที่บ้าน
วันนี้ทุกคน happy ไหม งั้นเดี๋ยวเราจะเปิดร้านทำผมที่บ้านกั
ไป
น โอ้โห ที่บ้านเห็นด้วยเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวจะเปิดดีกว่าเนาะ สะดวกทำเองได้ทุกวันหาซื้อง่ายตาม เซเว่น อีเลฟเว่น เหมาะสำหรับผู้ที่ทำสีและผมเสียจะแต่งทรงผมได้ง่ายมากยิ่งขึ้นลดปัญหาผมมันและลีบแบนระหว่างมาสสามารถทำกิจกรรมได้ปกติสะดวกสบายเหมือนยก salon มาไว้ที่บ้าน